สวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชมครับที่ติดตามมารับชมอยู่ทางช่อง YouTube เฮงรุ่งเรือง 59 นะครับมื้อนี้พ่อเฮงสิพามาตามแนวทางของหลวงตาจ้อยนะครับเพิ่นฝันดีเพิ่นฝัน5คืนนะครับฝันได้เลขตัวเดียวคอหลอซ้ำว่านำคืนสุดท้ายเขียนให้เพิ่นเป็นโตเลยนะครับแนวทางของเพิ่นมาฟังความฝันของหลวงตาไปพร้อมๆกับพ่อเฮงเลยครับ
พรเจริญพร
เห็นหลวงตาโทรมาผมบ่ได้รับมังหันผมเลยโทรกลับ
หลวงตาฝันดีครับ 3-4 คืน
ฝันโอ้ฝันเลี้ยงกัน 3-4 คืนแล้วบ่ครับ
มันมาย่ำ 3-4 คืน
ฝันแบบเก่าบ่ครับ
ฝันมัน ฝันเกี่ยวเลข94
อืม
93ตัวมักบ่ฝันเลย ฝันเกี่ยว94งวด
ฝันแบบใดคือว่าเกี่ยว94ครับ
ขึ้นเลยก็มีแต่สี่แต่สี่ ขึ้นแรกก็คนยิงมานอนนำจะตองวด
ผู้หญิงจากคนครับ
คนหนึ่งมันเข่าแล้ว เลขคลิปตองวด
อืม
วันนี้คืนที่สองก็มาฝันว่าควายออกลูกฝาแฝด
ควายออกลูกฝาแฝด
เป็นควายเลยบ่เป็นหมูเลย
อืม
ออกลูกฝาแฝด12ตัว <laughs> มันออกลูกยังได้หลาย12ตัว ควายแม่เดียว ออกลูกมาผู้หญิงก็พาไปเช็ด เช็ดไปแล้วมากลายเป็นคนเหมือน
อืม
ฝันแปลกๆเลย กลายเป็นคนออกมาอุ้มใส่เอาเว้าได้ ออกมาไม่เว้าได้กล้วยยังคือเว้าเป็น แม่แม่แม่
อืม
หลวงตาฝันแปลกๆ กล้วยออกลูกฝาแฝด ผู้หญิงก็พาไปเช็ดเช็ดไปมากลายเป็นคนเด็กน้อย
เอา
ทั้งผู้หญิงผู้ชาย
เอา <laughs>
<laughs> ฝันสองฝันที่สามเอง ฝันสามหมด ผัวเมียคู่นึง เมียมีสู้นะมีสู้หลายคนมีผัวหลายคนผู้หญิงผู้เดียว
อืม
ผัวยังยิ้มเปื่อยๆบ่สูนให้เขา เอาน้ำสู้เสยบ่สูนให้เขาดิ
อืม
ผัวหลายคนมันเล่นน้ำผัวเขา ผัวเขาบ่สูน ยิ้มเปื่อยๆเว้าน้ำเขาเสีย ฝันสามวันนี้ฝันสี่ได้ป่ะ ฝันสี่มันแปลกได้ป่ะ แปลกก็คือว่านกมาฮ้อง ให้หลวงตาได้ยิน
ครับ
กลางคืนประมาณ ทุ่มครึ่งหรือทุ่ม30 40 นกยังมาฮ้องกันขึ้น ที่แรกวันได้น้อยเป่านกหวีดไผมาเป่านกหวีดเด็กน้อย
อืม
มันเงียงหูฟังคัก นกฮ้อง ฮ้องอยู่กลางป่าอ้อย ฮ้องเป็นโตเลยเด้ มันฮ้อง สี่เก้าสี่เก้า นกนะ นกอิหยังคือฮ้องว่า
ห้อง49ติครับ
มันฮ้องสี่เก้า คำว่าสี่นี่ฮ้องยาวๆดิ
อืม
เก้าน้ำคน โอ้ฮ้องอยู่โดนเจอว่ามันเศร้ากูเทียง ยังหูฟังสี่เก้าสี่เก้าอยู่ กลางป่า ฮ้องยังมันขึ้น เปียก ทุ่มครึ่งทุ่ม40 30 40
แสดงว่า
วันนี้พอตะฟังเสียงนกฮ้องหลวงตาก็มาฝันเลยเด้อ
อืม
ขึ้นที่นกฮ้อง
ฝัน
ฝันทันทีเลย
ฝันต่ออีกบ่ครับ
ฝันเป็นโตเลยเด้อบัด
อืม
นี้แปลกตอนนี้ ฝันเมื่อนกฮ้องบ่ เขาฝันเลยบัด มันว่าเป็นผู้หญิงผีผู้หญิง มาเขียนเลขหลวงตามัน ที่แรกเขียนใส่เขียน
ครับ
เขียนเลขเข้าซี่ใส่เขียน เขียนใส่เขียนนะ มาเขียนใส่ดินบอกอีกเข้าซี่ตัวเข้าอีก
อืม
ย้ำหลายเที่ยแล้ว เลขเข้าซี่ 3-4 เที่ยแล้ว นี่แหละหลวงตาฝันเกี่ยวตัวเลข94
เกี่ยวแตะเลขตัวเดียวเนี่ย โอ้ก็ถึงกับมาเขียนให้มันก็สิบ่ออกซะบ่นี่แหม ออกหรือบัดที่นี่
โมแน่แล้วเป็นตัวหุ้นเขียนในเบื้องต้น
4994เนาะครับ
เราจะ94ขึ้นเลย
อืม
เกี่ยวกับซีนี่
นกก็ฮ้อง49
ว่า <laughs> นกยังไปห้อง49 49 <laughs> นี่ละสองเท่านี้ละหลวงตาได้ยินนกห้องบอก เทียที่หนึ่งมันเป็นโยม เป็นโยมนกน้อยมาห้องบอก542 542
อืมเคยมีแม่นบ่ครับ
หลวงตาเรียก หลวงตาก็เลยทำทางมาหาที่สองที่สอง ออกมาโอ้แม่นของเขาอยู่
อ๋อ
หาที่สองเต็มๆ ก็หลวงตาเป็นนมนี่ละเที่ยสอง
ครับ
นกมาฮ้องบอกนี่ละเที่ยสองของหลวงตา ปีเก้าสี่เก้าเขามาฝันตกเด็กมากับฝันเลย
อืม
ก็เลยแปลกอย่าง วันเมื่อคืนก็มาฝันอีกฝันที่หายด้วย ฝันว่าผู้หญิงมาโยมโง่มีกุ้ง ห้อมกุ้งน้ำจืดห้องตัวบางนี้ ท่อนควายนู่นสี่ ห้องไม้หลวงตา จับจับ หลวงตาบ่กล้าจับย่านกล้ามมันหนีบ
ครับ
กุ้งน้ำจืดหลวงตาว่าโตใหญ่แม่ใคร น่ะ เก้าอีก ผู้หญิงก็เป็นสี่แล้ว ควายเอาลูกกับ ผู้หญิงก็พามาเช็ด ไอ้ก็ชี้อยู่แล้วผู้เฒ่าก็เข้า ผู้เฒ่าก็สู้กันนี่
อืม
นี่แล้วก็นกมาฮ้องบอก สี่เก้าสี่เก้า ย่ำตัวเขาเก้าสี่ สี่หาขึ้นน่ะ
มีแต่49กับ94นี่เนาะครับ
เก้าสี่
ฝัน5คืนซ้อนเกี่ยวกับเลข4994
ตัวเดียวโคโล มันเข้าแล้วเลขมันมาย่ำอาเทียแล้ว
คันมาย้ำดูปานนี้ก็ว่ามันบ่เหลือแล้วซั่นน่ะ
โค้งท้ายนี่ก็เอาวิ่งซีไปเลย
วิ่ง4ไปเลยเนาะครับ
โค้งท้าย เดินซีวิ่งซีไปเลย ดีบ่ดีจะได้ทั้งสองตัวได้หมด วิ่งเก้าทั้งวิ่งซี คลิปแรกก็วิ่งเก้ามา
อืม
คลิปโค้งท้ายก็วิ่งซี ดีบ่ดีเลยทั้งสองเข้ากับซี หลวงตาว่ามันเข้าแล้วเก้าซี เอาเพิ่นมาย้ำให้สี่หาขึ้นแล้ว
ครับ
เดี๋ยวตัวเลขเก้าสี่
ผมสังเกตเบิ่งอยู่นี่อั่น มันจะเป็นเลขล่างนะเนี่ย
มันจะล่าง เป็นเลขล่าง ความอยู่ต่ำเนาะ
ครับ
กล้วยออกลูกก็เปียกอยู่ต่ำ
ไว้ก็ออกลูกฝาแฝด
ต่ำ
บัดนี้ผู้หญิงมาเขียนให้ที่แรกเขียนใส่แขนบัดนี้มาเขียนใส่ขี้ดินพร้อม
เขียนใส่ดินต่ำๆ เป็นโตเลยเก้าสี่ตัวเดียวโคโลเลย
อืม
บ่พลาดเลยท่านบอก
ครับ คันเพิ่นมาย้ำแบบนี้บ่พลาดเนาะครับเนาะ
ย้ำแต่ตัวเดียว
ครับ
นกมาฮ้องให้ฟังจังนะ
ฝันตั้งว่า 5 คืน
มั่นใจเลย
คันกันเบิ้ลนี่ก็ 44 เนาะครับ หลวงตาเนาะ แต่ว่าคันนั้น
คัน 64 44 เท่านั้น
กัน 64 เพราะว่ามีแต่ 49 94 เลยกัน 64 กันเบิ้ล 44 คันอยากให้คักนี่วิ่ง 4 รูด 4 ไปโลดเนาะ ครับ
เลขฝันเนี่ย 94 ตัวเดียว เม็ดเดียว โค้งท้ายมีเท่านั้น
กวนหลวงตาละครับผม
เจริญพร เจริญพร
ครับผม กราบนมัสการครับผม อ่ะ หลวงตาจ้อยเพิ่นอดบ่ได้นะครับ เพิ่นฝันดีหลาย เพิ่นฟ้าวโทรมาบอกนะครับ พ่อเฮงก็สิฟ้าวลงให้เพิ่นนะครับ งวดนี้ เพิ่นว่า 4994 หางเดียวเด้อครับเด้อ คันสิกันก็กัน 64 46 นั่นล่ะ หรือสิกันเบิ้ลก็ 44 เพราะว่าตามที่เพิ่นฝันมา 4 คืน 5 คืนนี่ก็ฝันมาแต่แบบเดียวกัน เกี่ยวแต่กับเลข 4 กับเลข 9 นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางให้พี่น้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อ เดี๋ยวจะมาพบพ้อกันในคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ